อันนี้จะโฟกัสไปเรื่องการวัดและประเมินนะคะ จากอาจารย์แตนนะคะ หรือเรียกว่าครูแตนก็ได้ค่ะ อยู่ครุศาสตร์นะคะ เราโฟกัสเลยว่าสมมติว่าเนี่ยค่ะเวลาจะเข้าห้องเรียนหรือแต่ละ session เนี่ยเราโฟกัสไปที่ learning outcome เราเลยว่า อย่างเหมือน session วันนี้เราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าผู้ชมหรือผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้มารับรู้เราเนี่ยได้มาร่วมกิจกรรมแล้วจะสามารถสรุปวิธีการที่ใช้ในการวัดผลลัพธ์การเรียนรู้ที่เหมาะสมกับประเภทของ การวัดผล ซึ่งเราแบ่งประเภทคร่าวๆเป็น formative แล้วก็ summative อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เราจะใช้ concept เนี้ยค่ะในห้องเรียนนะคะ อันนี้คือก็จะโชว์ให้เห็นวิธีการเขียนผลลัพธ์การเรียนรู้ ซึ่งมันจะทำให้สะดวกกับการจัดการเรียนรู้และวัดผลในคอร์สออนไลน์ด้วยอะค่ะ พอมาถึง อันนี้ก็คือ ในการดีไซน์ของการจัดการเรียนรู้ทุกครั้งเนี่ยโฟกัสเลยว่าต้องมีการ constructive alignment ชัดเจนนะคะ แล้วก็เราเน้น keyword ที่เมื่อสักครู่เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าเรามี keyword ผู้เรียนสามารถสรุป keyword ตรงนี้คือมาจาก taxonomy ที่เป็น learning taxonomy อันนี้ก็จะยกตัวอย่างของ Bloom นะคะ เราก็จะเอามาใช้ว่าวันหนึ่งเด็ก วันนี้เด็กต้องทำอะไรเป็นอธิบายเป็นสรุปเป็นประยุกต์ใช้เป็นที่สำคัญเราโฟกัสไปที่ formative assessment มากกว่าที่จะไป summative นะคะ แล้ว ตัวสุดท้ายค่ะเน้น positive feedback นะคะ ตัวนี้จะทำให้เด็ก ได้เกิดการพัฒนาการ แล้วก็จริงๆ ตรงนี้มันจะทำให้เรารู้ด้วยว่าเราสอนแล้วเราติดขัดอะไร แล้วเราก็จะไปเติมเต็มเด็กได้อีกอะค่ะ อันนี้ก็หัวใจของ constructive alignment ก็อันนี้ขอข้ามไปนะคะ อาจารย์นินก็ได้พูดไปแล้วค่ะ ตัว strategy หรือวิธีการที่เราใช้วัดที่ครูแตนใช้วัดและประเมินนะคะ ขออนุญาตเรียกตัวเองว่าครูแตนว่าใช้กับเด็กค่ะ ตอนนี้สมมติว่าเรามี learning outcome ของเราไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวที่ใช้อยู่อะค่ะ formative assessment ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ หลังจากเกิดสถานการณ์ที่ว่าโควิดมาเนี่ย มันก็จะมี self แล้วก็ peer assessment อันนี้ให้เขาประเมินการทำงานเป็นทีมอะค่ะ เราไม่สามารถเห็นเขาทำงานด้วยกันเลย มันเป็นงานแบ่งเป็นกลุ่มๆอะค่ะ สอนวิชาวิจัย เพราะฉะนั้นเขาก็จะเช็คว่าเพื่อนช่วยเหลือเกื้อกูลไหม โดยเรามี rubric ในการให้เขาประเมินค่ะ เป็นด้านๆ เดี๋ยวจะโชว์ rubric ให้ในช่วงท้ายนะคะ แล้วก็มีการตั้งคำถามก็คือเราจะสอน อันนี้คือก็สอนผ่านซูมนะคะ ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องยุ่งยาก เพราะว่าจริงๆไม่ใช่เป็นคนไฮเทคค่ะ มาฝึกใช้ซูม ซูมเสร็จจะสอนยังไงตอนแรกซูมมันก็เวลามันก็ไม่ได้มีระยะยาวใช้ยังไม่เป็น ไม่รู้ว่าสมัครเมลมหาลัยแล้วมันได้นานเนาะ ก็ได้โอกาสค่ะว่าจะ split เป็นท่อนสั้นๆยังไง แล้วก็ตั้งคำถามให้เขา reflect แล้วก็ให้เขาตอบมาในแชทหรือให้เขาดีเบตกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นการโยนคำถามแล้วให้ตอบเป็นคำถามในประเด็นที่เราพูดไป ซึ่งก็จะไม่ได้ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นประเด็นอีกอะค่ะก็จะหาวิธีแก้ก็ยังมีการหาวิธีแก้ในช่วงหลังๆได้อีกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อนะคะตัวนี้ก็จะมีการใช้ quiz game นะคะเป็น quiz.com อะค่ะ แล้วก็พอใช้เสร็จเนี่ยเราไม่ได้ตัดสินให้เกรดให้อะไรเขาเนาะแล้วเราก็มาเฉลยแล้วก็มีการมา discuss กันนะคะว่าข้อนี้มันเฉลยแบบนี้เด็กก็จะมาโวยแล้ว เด็กก็จะมาโวยแล้วก็จะถามแล้วว่าเอาแล้ว ข้อนี้ผมคิดว่ามันเฉลยแบบนี้ข้อนี้ผมคิดว่าเฉลยแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าเด็กเข้าใจตรงไหนผิดไม่ผิดเราจะอธิบายซ้ำค่ะ เสร็จแล้วนะคะตัว quiz อีกตัวหนึ่งตรงนี้เราก็ยังมีการแอบเก็บเช่นผ่าน LEB2 มันก็จะมีระบบของการ test หรือการ quiz ค่ะอันนี้เราเก็บข้อมูลด้วยตัวนี้ เราจะเช็คว่าเขารู้หรือไม่รู้หลังจากที่มีการได้คุยกันแล้วได้ feedback แล้วเติมเต็มองค์ความรู้แล้วเนี่ยเด็ก engagement เด็กฟังเราไหม quiz ตรงนี้ก็จะอาจจะลองดูว่าจะเก็บหรือไม่เก็บจริงๆแล้วก็เหมือนเด็กรับรู้ว่าเหมือนเราจะเก็บคะแนนแต่จริงๆเราเอามาเก็บเป็นข้อมูลว่าเขายังไม่รู้อะไรนะคะเพราะว่าตัว quiz game เนี่ยมันทำในเวลารวดเร็วในเวลาจำกัดแต่ตัว quiz เนี่ยเราจะโยนโจทย์ที่เป็นโจทย์ขั้นที่มันจะอาจจะขั้นสูงมานิดนึงใช้เวลาในการพิจารณาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้เด็กทำโปรเจกต์เพราะว่าสอนวิชาวิจัยนะคะเป็นโปรเจกต์กลุ่มค่ะ มีกระบวนการได้พูดคุยได้ discuss ในห้องเรียนนะคะอันนี้กระบวนการ discuss เนี่ย มันจะทำให้เรารู้เลยว่าเขารู้หรือไม่รู้หรือเขาไม่เข้าใจแล้วเราก็จะปรับปรุงนะคะวิธีการจัดการเรียนรู้เราเพิ่มเติมเพื่อให้เขาบรรลุ learning outcome นะคะ มีการนำเสนอในกลุ่มเล็กๆของโปรเจกต์กลุ่มค่ะอันนี้เขาก็ใช้ซูมเป็นนักศึกษาเขาจะเปิดซูมของเขานะคะแล้วก็นัดอาจารย์กลุ่มหนูพร้อม present แล้วกลุ่มผมพร้อม present แล้วกลุ่มหนูอยากเล่างานให้ฟังว่าผมติดขัดตรงนี้หนูติดขัดตรงนี้หรือกลุ่มหนูอยากให้ confirm ซึ่งที่ผ่านมายังไม่ได้นัด present อย่างเป็นทางการแต่เด็กอ่ะอยากให้เรา confirm เขาอะค่ะจริงๆที่ผ่านมาที่เป็นออนไลน์เอ้ยไม่ใช่เป็น in class เป็นห้องเรียน ที่เป็นห้องเรียนที่เจอกันในชั้นเรียนนะคะก็จะนัดนำเสนอทีละกลุ่มย่อยๆที่ห้องสมุดอยู่แล้วเพราะว่าวิชาวิจัยเนี่ยมันเด็กอยากให้เด็กค้นที่เป็น book ด้วยไม่อยากให้ค้นทางออนไลน์พอเรานัดเป็นช่วงๆเนี่ยเขาชอบค่ะเขาไม่ต้องมานั่งรอ4 ชั่วโมงอยู่ในห้องเรียนกลุ่มที่1 30 นาทีแรกค่อยมากลุ่มที่2 30 นาทีถัดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาจัดช่วงเวลาเขาเองทีนี้พอเราคุยเสร็จเขาก็ขึ้นไปค้นงานข้างบนเขาจำสภาพแบบนี้ได้เขาก็เลยชอบเขาบอกเนี่ยชอบที่จะแบบได้ concept สั้นๆแล้วก็เอาไปฝึกทำแล้วกลับมาคุยอาจารย์แล้วคุยเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะอันนี้ที่เด็กเขาก็เลยมาทำของเขาเองในช่วงออนไลน์แล้วก็มี assignment มีงานเดี่ยวเพื่อ confirm ว่าเขาเข้าใจงานวิจัยไหมเพราะว่าเราให้เขาทำงานกลุ่มเนาะ ส่วน summative ที่ใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็นวัดการประเมินการทำงานเป็นทีมรอบสุดท้ายค่ะ รอบแรกเนี่ยวัดไปเขาจะเริ่มเห็นเกณฑ์แล้วค่ะ แล้วเราจะคุยว่าคุณรับได้ไหม คุณประเมินได้ไหม แล้วก็เห็นคะแนนตัวเองแล้วตัวเองก็เทียบกับเพื่อน มันต้องประเมินตัวเองแล้วประเมินเพื่อนด้วยเฮ้ยเราได้น้อย แล้วก็บอกว่าอย่าให้เพื่อนเห็นนะ แต่คิดว่าเขาแอบชำเลืองเห็นแล้วล่ะว่าเพื่อนให้เขาน้อยเนี่ย ให้เขาปรับปรุงตัวเอง แล้วเราก็จะคุยกับเด็ก ๆ ว่าครูจะให้ประเมินอีกครั้งตอนปลายภาค แต่ต้องให้โอกาสเพื่อน ถ้าเพื่อนเคยทำยังไม่ค่อยโอเค แต่หลังจากประเมินรอบแรกแล้วเพื่อนเปลี่ยนไป ต้องเอารอบสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวตั้ง แล้วเพื่อนเข้ามาช่วยเหลือ ตรงนี้มันก็จะเป็นตัวให้คะแนนจริงอะค่ะ assignment ที่ให้ไปนะคะ assignment ที่ให้ไปก็คือเป็นชิ้นงานที่เราให้เขาเขียนบทความวิจัยค่ะ บทความวิจัยโดยเขาไปค้นงานวิจัยที่เกี่ยวกับการพัฒนาการเรียนการสอนในห้องเรียนที่เป็น full paper ที่เป็นเล่มสมบูรณ์ 300 กว่าหน้า 200 กว่าหน้า แล้วให้เขาเอามา เขียนในรูปบทความให้ถูกหลักนะคะ ตาม step แต่ละหัวข้อเลยอะค่ะ โดยไม่ใช่ไปก๊อปเล่มของเขามาแล้วมาวางนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> นี่คือหลายคน ซึ่งเราให้เขาทำตั้งแต่ช่วงกลางภาคแล้วทำมาเรื่อยๆ แล้วมี feedback กลับไปกลับมาเขาติดขัดอะไรเขาถาม เรารู้แล้วว่าเขาติดขัดเราก็จะไปพูดในห้องใหญ่เวลาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะFinal Project Report อันนี้คือตัวสำคัญ ซึ่งคือตัวเดียวกันกับที่เขามา present ก็คือตัวโปรเจกต์เขาในก่อนจะถึง Final Project ก่อนจะวัดผลจริงเนี่ยนำเสนอไม่รู้กี่รอบ อันนี้คือเรื่องที่เป็นเรื่องเดียวกันนะคะ ตัวโปรเจกต์แล้วก็ test น้อยมากค่ะ เปอร์เซ็นต์ ยอมรับว่าเหลือแค่ 15%ค่ะ เพราะว่าเราวัดผลจากเรื่องอื่นก็ด้วย แล้วก็วัดความรู้ในเชิงขั้นไปประยุกต์ใช้ได้จริงนะคะแล้วก็เขาทำงานเดี่ยวเนี่ยมันคนละเล่ม แล้วก็เราอ่าน detail งานเขา ค่อนข้างละเอียด เพราะฉะนั้นเรามี rubric ในการประเมินว่าเขาทำได้ทำเป็นไหม เมื่อเขาออกไปฝึกสอนเขาต้องทำวิจัยเดี่ยวคนละเล่มเนี่ยเขาต้องทำเป็นปีหนึ่งต้องทำสองเล่มเทอมละเล่มอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้เราฝึกเขา เป็นกลุ่มนะคะ คราวนี้มาดู activity activity จะเป็นตัวที่สัมพันธ์กับ formative assessment มากเลยค่ะ ก็คือในระหว่างทาง คือเราก็จะมีการให้เลคเชอร์แต่เน้นแค่ key concept สั้นๆ ค่ะ ประมาณ key concept ถ้าพูดถึง key concept จริงๆนะประมาณ 5-10 นาที แล้วเสร็จแล้วก็จะมี demonstrate ก็คือแสดงสาธิตให้ดูเลยว่าในการเขียนบทที่ 3 ของงานวิจัยนะ นี่โครงเป็นอย่างนี้นะ มันต้องเอามาจากทฤษฎีจากบทที่ 2 หัวข้อไหน ทำไม่เห็นแบบ step by step เลยอะค่ะ เป็นวิดีโอส่งให้ดูแล้วก็เก็บไว้แล้วก็สอนในห้องด้วยใครติดขัดอะไรก็ถาม หลังจากเลคเชอร์เสร็จเราก็ถามคำถามเขาว่าได้เรียนรู้อะไรนะคะ ได้เรียนรู้อะไรบ้างเป็นช่วงๆสั้นๆ แล้วก็ให้ทำกิจกรรมเนี่ยกิจกรรมที่ให้ทำก็นี่แหละค่ะ ในเรื่องในห้องเรียนทำอะไรบ้างกิจกรรมพวก assignment บางที่เป็นกิจกรรมสั้นๆโยนให้ไป แต่ตัวกิจกรรมเนี่ยจะเป็นตัวยกตัวอย่างของเด็กป.โทที่ทำนะคะ ของป.ตรีก็เป็นกิจกรรมที่เป็นตัวโปรเจกต์เนี่ยค่ะ เป็นโปรเจกต์แล้วก็กระบวนการสืบค้นแล้วให้ present เนี่ยค่ะ ก็วางแผนไว้ว่าการสอน concept เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเราสอนคนเดียว เด็กเป็นคนสอน concept เพื่อนก็ได้ เขาสืบค้นแล้วเขาสรุปสาระสำคัญถูกไหม เราจะให้เขาทำในหัวข้อท้ายๆ เพราะช่วงแรกๆเนี่ยเรา confirm การสืบค้นของเขา confirm การสรุปสาระสำคัญของเขาแล้ว เด็กมีปัญหาเรื่องการสรุปสาระสำคัญมากค่ะ เราต้องช่วยเหลือแล้วก็ช่วยแก้ไขเขา จนพอเสร็จแล้วเนี่ยช่วงท้ายๆเนี่ยเช่นการอภิปรายผลการวิจัยมันมีหลักการยังไงนะ ให้คุณไปค้นมาแล้วนำเสนอแบบนี้ค่ะ เราจะให้กลุ่มแล้วหัวข้อ ก็จะลองให้เขาเลือกสื่อที่จะนำเสนอแล้วเราค่อยเติมเต็ม ตรงนี้เป็นกระบวนการฝึกให้เขาเกิด knowledge หรือองค์ความรู้ก่อนที่จะลงไปเขียนการอภิปรายผลงานจริงของเขาค่ะ อันนี้ก็เป็นงานที่เตรียมไว้ก่อนที่จะปิดใกล้ๆสอนการอภิปรายผลจริงๆนะคะ ก่อนที่เขาจะต้องทำการอภิปรายผลงานวิจัยจริงของเขานะคะ กระบวนการ discussion อะไรพวกนี้คือเกี่ยวข้องหมดเลย นี่คือ process ของ activity เนี่ยมันจะล้อกับที่ที่ทำอยู่นะคะ ก็คือ formative assessment นะคะ ทีนี้ก็จะขอยกตัวอย่างนะคะหนึ่งตัวอย่างเลยที่เราแบบโฟกัสเลยว่าเนี่ยเพิ่งสอนไปหมาดๆเลย เด็กสามารถเรามี learning outcome ไว้2ข้อ ข้อที่ 1 สรุปหลักการในการนำเสนอผลการวิจัยในชั้นเรียน ได้ครบถ้วนและถูกต้องค่ะ ตรงนี้คือ keyword ของสรุปก็คือ K understanding เนาะท่านเข้าใจ แล้วก็ประยุกต์หลักการในการนำเสนอผลการวิจัยในชั้นเรียนเพื่อเขียนรายงานวิจัยได้ถูกต้องนะคะ อันนี้คือเป็น K ประยุกต์ใช้คือ F applying นะคะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ เอ๊ะแล้วเราจะวัดเขายังไงล่ะ ถ้าเป็นข้อที่1อ่ะสรุปหลักการเนี่ยถามคำถามเลย มีปัญหาค่ะ ตอนแรกก็ใช้แชทถามได้เรียนรู้อะไร ได้เรียนรู้การเขียนบทที่ 4 ได้เรียนรู้การนำเสนอผลการวิจัย อย่างนี้คือ perception นะลูก มันไม่ใช่ knowledge ไม่ใช่ความรู้ เอาไหมเราก็อธิบายเขา ถ้าตอบแบบนี้ แล้วเขาถ้าเกิดมีคนมาถามเราต่อ แล้วการเขียนผลนำเสนอผลเขียนยังไงล่ะ เราจะตอบเขาว่าไง เออถ้ามันมีคนถามต่อ จนตอบเขาแล้วเขาเอาไปทำได้ นั่นแหละคือความรู้ ก็เลยบอกว่าให้เขียนใหม่ เราต้องยกตัวอย่างบอกเด็ก เพราะที่ผ่านมาบางทีเราถามแค่ perception นะคะ มันไม่ได้เช็คระหว่างทางว่าเขาเข้าใจจริงไหม เขาได้ความรู้จริงไหม เป้าหมายอยากให้เขาถึงขั้นเข้าใจ แต่เวลาเราเช็คในระหว่างทางเรากลับถามว่าวันนี้ได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง เด็กตอบมาแค่หัวข้อไม่ใช่ละอันนี้คือ perception ก็เลยเปลี่ยนใหม่ค่ะอย่างกลุ่มอาทิตย์นี้เปลี่ยนใหม่เลยเป็น knowledge เราก็ยังเห็นอยู่ว่าลอกกัน <laughs> แชทมากลุ่มเมื่อวานเป็นกลุ่มที่3อย่างวันนี้บ่ายเนี่ยเรียนสอนอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่4เอาใหม่นะตอบใครตอบได้เจ๋งแล้วก็โพสต์ขึ้นเลยตอบเสร็จแล้วครูเช็ค คุณครูก็จะเข้าไปเช็คแล้วให้ feedback เฮ้ยอย่างนี้มันยังไม่เห็นภาพเลยลูกแต่คนที่ตอบภายหลังต้องห้ามซ้ำกับเพื่อน จริงๆพอคุยเสร็จเราก็ปล่อยออกจากห้องแชทไม่ยอมออกค่ะเพราะเขาต้องนั่งอ่านงานเพื่อนอ่านงานเพื่อนว่าเพื่อนตอบอะไรไปเพื่อไม่ให้ซ้ำมันก็เลยเต็มไปด้วยคำนี้ค่ะว่าสรุปให้ได้ถูกต้องแล้วครบถ้วนเพราะเขาจะได้เข้าไปอ่านงานของเพื่อนด้วยแล้วเราก็จะแชร์แชทตรงนี้ค่ะไอ้ตัวที่เป็น save ของแชทเนี่ยให้เขาได้เข้าไปอ่านด้วยในห้องที่ตอนนี้คือดิวกับเด็กผ่าน Facebook กลุ่มอยู่นะคะ เนี่ยคนอยู่ท้ายๆเนี่ยจะเห็นภาพชัดคนแรกๆอาจจะเห็นภาพไม่ชัดค่ะเพราะว่าเรา feedback อันนี้เราเป็น formative เราไม่ใช่ว่าจะให้คะแนนจริงแต่เราต้องการเช็คว่าเด็กบรรลุไหมนะคะแต่พอข้อที่2เนี่ยค่ะเป็น part ที่ เราจะวัดยังไงก็คือเขารู้แล้วว่าหลักการเขียนผลการวิจัยเนี่ยค่ะมันมีหลักการแบบนี้นะเช่นมันล้อกับวัตถุประสงค์นะมีวัตถุประสงค์กี่ข้อผลก็ต้องเรียงตามนั้นโอเค แล้วพอเด็กเขียนบทความวิจัยแล้วก็เขาก็ไปค้นงานวิจัยฉบับสมบูรณ์ แต่ครูบอกให้ย่อนะคะย่อให้หน้าเหลือเท่านี้ย่อด้วยภาษาของเราเองเพราะเล่มของเขาเป็นเล่มที่มันเป็นฉบับสมบูรณ์แล้ว concept ในการเขียนให้กระชับชัดเจนตามแบบฝึกของการเขียนบทที่4ที่ครูให้ไปเพราะฉะนั้นนี่คืองานเดี่ยว เขาได้ทำอยู่แล้วค่ะแต่ไม่ได้ให้คะแนนทันทีทำแล้วก็มีการสอบถามโต้ตอบกลับไปกลับมาเนี่ยเมื่อ สักประมาณก่อนเริ่มมี activity ในห้องนี้ค่ะ ก็ยังมีการถามมาอีกอาจารย์ครับตัวแปรตามผมเป็นแบบนี้แต่ตัวแปรต้นผมเยอะมากเราเห็นเลยว่าเด็กเข้าใจผิดละเพราะเราให้ไปค้นวิจัยเชิงทดลองนะคะแต่ปรากฏตัวแปรต้นเป็น วิจัยมันเป็นงานวิจัยเชิงสำรวจเพราะมันศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์อย่างนี้ค่ะตัวปัจจัยที่เป็นตัวแปรต้นไม่ใช่ละเด็กก็จะเข้าใจผิดเนี่ยก็จะต้องไปเติมเต็มเด็กนะคะตัวนี้มันจะทำให้เห็นเลยด้วยว่าแค่จะสอนหัวข้อเดียวแต่ไปเห็นแล้วว่าเด็กยังไม่เข้าใจประเภทการวิจัยเลือกงานวิจัยยังไม่ถูกมันจะเห็นภาพได้ชัดค่ะ อันนี้สำหรับข้อที่2เนี่ยมันมี part หนึ่งก็คือเขียนและผลการวิจัยในชั้นเรียนงานกลุ่มเนี่ยให้ถูกต้องตามหลักการอันนี้มันก็จะเราจะรู้ได้ไงว่าเด็กจะครบทุกคนอันนี้ต้องปล่อยวางพอสมควรแต่ว่าเราไปเห็นจากข้อที่ 2.1 ภายใต้ปล่อยวางไม่ได้ปล่อยวาง 100% ค่ะเด็ก present งานเป็นกลุ่มๆเราจะคุยค่ะให้เขาได้พูดอ้าว ถามเขากี้ว่าไงพงว่าไงพยายามจะใช้ชื่อเล่นเด็กนะคะเพื่อ สร้างความคุ้นเคยให้เขากล้าที่จะถามเราเวลาติดขัดให้เขามาหาเราแล้วทักเข้ามาคุยกับเราค่ะโอเคนะคะอันนี้คือ การวัดผลค่ะที่ล้อกับนี่คือ constructive alignment วิธีการจัดการเรียนรู้ที่ทำให้รู้เรื่องข้อที่1บรรลุข้อที่1ก็คือ ให้เขาสรุปหลักการได้ก็คือบรรยายสั้นๆแบบที่พูดไปนะคะแล้วก็ยกตัวอย่างการเขียนรายงานการวิจัยที่สัมพันธ์กับหลักการโดย ทำบทที่1ให้เห็นภาพอ๋อวัตถุประสงค์เป็นอย่างนี้นะก๊อปมาวางเลยลูกหนูต้องล้อกันผลการวิจัยในบทที่4มันเป็นแบบนี้นะมันสัมพันธ์กับสมมติฐานที่กำหนดไว้นะสมมติฐานอยู่บทไหนเอาก๊อปมาวางเป็นตัวตั้งแล้วใส่ detail ที่ you ทำไป ยกตัวอย่างประมาณนี้ค่ะมันบรรลุหรือไม่บรรลุหนูใส่ไปก็บอกเขานี่คือการสอนเพื่อให้สรุป หลักการได้เพราะฉะนั้นเมื่อสอนเสร็จก็ตั้งคำถามค่ะให้เขาตอบนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือห่วงที่1นะคะตัวที่2เนี่ยก็คือให้งานเขาแบบที่พูดไปค่ะว่าเขาประยุกต์ใช้ได้ไหมเป็นทั้งงานเดี่ยวงานกลุ่มแบบที่พูดไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะนำเสนอตัวอย่างภาพเฉยๆค่ะอันนี้เป็นวิชาที่สอน Research Method นะคะของป.โทสถาปัตย์นะคะไปร่วมสอนกับทางทีมอาจารย์สถาปัตย์ตอนนี้ก็เป็นทีม teaching กับอาจารย์สกลนะคะก็ใช้การ quiz game ค่ะเสร็จแล้วก็เฉลยนะคะก็มาเฉลยแล้วเด็กก็เขาก็จะคุยค่ะว่าเอ้ยข้อนี้มันควรจะเป็นอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วเขางงค่ะไม่ได้แล้วเราก็จะพูดซ้ำหรือยกตัวอย่างซ้ำแล้วให้เขาช่วย defend จนเขาบอกอ๋อเข้าใจแล้ว โอเคนะคะนี่คือตัวอันนี้คือการตั้งคำถามค่ะถามไปแล้วก็ให้เขาตอบเป็น short answer เนี่ยค่ะตัวอย่างคำถามไม่ใช่ว่าเอ้ยวันนี้ได้เรียนรู้อะไรนะคือ perception อันนี้เรียนรู้ว่าเราก็จะยังไม่รู้ว่าเด็กรู้หรือไม่รู้ แล้วก็เป็น open end question อะไรอย่างเงี้ยค่ะสั้นๆให้เขาตอบนะคะอันนี้ก็ตัวอย่าง ของ การตั้งคำถามอันนี้คือวิธีการจัดการเรียนรู้คือเราสอนแล้วเราก็โชว์ให้เห็นว่าหน้านี้เป็นแบบนี้นะคะอันนี้ พอสอนเสร็จวิธีการเขียนบทที่3ของงานวิจัยแล้วก็ถามว่าสาระสำคัญใดบ้างที่นำมาเขียนในการเขียนรายงาน บทที่3หรือวิธีดำเนินการเด็กก็จะตอบมานี่คือตัวอย่างของคำตอบนะคะก็ตอบมาเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นองค์ความรู้ค่ะไม่ใช่ว่ารับรู้ว่าวันนี้ฉันรู้วิธีเขียนบทที่3เอาอะไรบ้างมาใส่อ๋อเอาค่า IOC จากผู้เชี่ยวชาญจากภาคผนวกอ๋อเอาขั้นตอนการสร้างเครื่องมือจากบทที่2ซึ่งถ้าเครื่องมือฉันเป็นแบบทดสอบ เราอยู่ๆจะเขียนขั้นตอนแบบทดสอบโดยไม่มีหลักไม่ได้มีโอกาสผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะตอบเข้ามาเราก็เอ้ยโอเคนะถ้าเขาตอบด้วยใส่ detail ด้วยภาษาของเขาเองคือ understanding ถ้าเขาพูดสั้นๆเป็นคำช็อตสั้นๆโอเคเป็น remembering แต่แค่ขั้นจำนะคะเราก็มองว่าเด็กก็เช็คเราเช็คเด็กได้อันนี้ก็คือโยนคำถามคุยเรื่อง ตรวจงานไปแล้ว โอ้โห บทที่1จาก 27 กลุ่ม เขียน introduction ไม่โอเคเลย ย้อนกลับมาสอนใหม่ค่ะ สอนใหม่ช่วงออนไลน์ ช่วงระบบตั้งแต่เทศกาลโควิดเนี่ยค่ะ คุยเสร็จเลย เอาใหม่ อาจารย์หนูรู้แล้วว่าหนูต้องทำใหม่ แต่ละกลุ่มรู้ขอทำใหม่ โอเคครูให้โอกาส จากนั้น มันก็จะมีผู้แทนกลุ่มที่เป็นพระเอกค่ะ แต่คนเดียวๆแต่บางคนก็ไม่ได้ช่วย เข้า LEB2 เลยค่ะ โยนเลยว่าให้สรุปสิ่งที่หลักการในการเขียน introduction ของงานวิจัยเชิงทดลองอ่ะไม่เกิน 7 บรรทัดใน LEB2 หลังจากที่เรียนแล้ว แต่เรา discuss กันในห้องแล้ว ให้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะคะ 30 ถึง 45 นาที ซึ่งก็เป็นโจทย์แค่นี้ แต่ว่าเราก็บอกนะครูเช็คนะแล้วครูก็ไว้ใจพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็ต้องเป็นอะไรที่แบบเราเก็บหลายๆภาคส่วนนะคะ บางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะลอกกันไหมหรือก๊อปของเพื่อนแล้วเปลี่ยนคำนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ ใน LEB2 เนี่ยตอนนี้เตรียม multiple choice ไว้แล้ว อันนี้นะคะมันก็เก็บ record ไว้ อันนี้ก็ถือว่าก็สะดวกพอสมควร เพียงแต่ว่ามันหลาย section ก็จะลิงก์ไปบอกเจ้าหน้าที่ว่าให้ก๊อปให้หน่อย ตอนนี้กำลังเตรียมอยู่อะค่ะ ก็ค่ะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นให้งานในห้องเลย อันนี้เป็นวิจัยของปอโทนะคะ เราอยากจะแบบใน part ที่ไปช่วยอาจารย์นะคะ ไปช่วยใน part สถิตินะคะ แต่ว่าในสถิติมันก็ลิงก์กับโอเคมันได้ Data มา เราก็จำลองสถานการณ์ว่าถ้าเราจะต้องมีการเปรียบเทียบว่าความเร็วในการที่จะแบบ type ในการ พิมพ์งานนะคะ ในการพิมพ์งานระหว่าง typing speed ระหว่างใช้จอคอมกับใช้ mobile เนี่ยมันเป็นยังไง ก็ให้เขาลงมือทำการพิมพ์เลยค่ะ พิมพ์เลยแล้วค่อยมาคุยกันว่ามันมีข้อจำกัดของงานอยู่นะ มันอาจจะปนเปื้อนไม่ใช่เชิงทดลองที่เป็น pure นะคะ แล้วก็ได้ข้อมูลมา แต่ละคนก็จะได้ข้อมูลที่เป็นคู่เนาะ ข้อมูลที่เป็น typing speed ระหว่างใช้ mobile กับคอมพิวเตอร์ กับคอมพิวเตอร์คีย์บอร์ดนะคะ ก็ใช้เวลาอย่างละ 3 นาที เขาก็ทำในห้องเลย มันก็จะเห็นภาพการทำงานวิจัย แล้วได้ Data เอา Data มาวิเคราะห์เลย เป็นงานกลุ่มแล้วมา present ค่ะ เนี่ยพอ present เราก็จะเห็นแล้วว่าเขาเข้าใจไม่เข้าใจ เราจะโยนวัตถุประสงค์เข้าไปเลยว่า งานที่ถามแบบนี้วัตถุประสงค์งานวิจัยมี 4 ข้อ เช่นข้อที่1เนี่ยเราเก็บข้อมูลที่เป็น background ด้วย ให้คุณหาคุณคำนวณ หาค่า ศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวกับ background ของผู้เรียนนั่นก็คือ run frequency แล้วก็ ศึกษาความเร็วในการพิมพ์อย่างเงี้ยค่ะ ก็หา mean and SD เปรียบเทียบนะคะ การพิมพ์ระหว่างของหญิงกับชายเป็นยังไง อันนี้ก็เป็น t-test independent เขาก็ได้ใช้สถิติที่เราสอนนะคะ เราก็จะรู้ว่าเขาเข้าใจไม่เข้าใจ อันนี้คือเป็นการ assign ให้ทำงานนะคะ โอเค ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างนำเสนอเป็นกลุ่มย่อยๆค่ะเนี่ยนัดมาเลยอาจารย์หนูอยากให้นำเสนองานเขาก็นัดมาอาจจะดึกนิดนึงบางทีทุ่มนึง เด็กหลับตอนที่เราสอนแล้วสอนเช้าเขาหลับเขาก็บอกว่าเขาไม่ทันเขาทักเข้ามาขอดูวิดีโอย้อนหลังได้ไหมเขานอนตี 4บางทีเด็กมาทักเรา บางทีก็ต้องคุยกับเขาอะค่ะเพราะเวลามันใกล้แล้วเราไม่รู้ว่าปิดเทอมมันจะเลื่อนไปไหมมันจะต้องให้งานเขาเสร็จด้วยเขาต้องไปฝึกสอนเราก็ต้องเตรียมอะไรหรือเปล่านะคะนั้นเนี่ยเขานัดเข้ามาแบบนี้เขาก็จะโชว์งานนี่คืองานเก่าที่เราโพสต์ไปงานใหม่ที่เราแก้เขาก็จะเช็คว่าหนูแก้แล้วมันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะตัวโปรเจกต์ก็เป็นรูปแบบเหมือนกันให้เขาทำโปรเจกต์ที่พูดไปแล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะก็จะมี rubric check อันนี้คือ draft ที่3นะคะนี่คือ draft สุดท้ายที่ผ่านต้องใช้พลังมหาศาลตรวจนะคะนี่คือตรวจต้องเปิดหน้าจอแบบนี้เลยค่ะนี่คืองานเก่านี่คืองานใหม่อยู่ตรงนี้ตรวจแล้วก็โอ้โหต้องเปิดใจยอมรับว่าตั้งไว้เลยแล้วเช้ามาทำงานเป็นเวลาค่ะแล้วงานรู้สึกว่า 8 โมงเช้าแล้วเลิกงาน 2 ทุ่มตั้งแต่ทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ ใช้เวลามากยอมรับค่ะอันนี้คือตัวอย่างนะคะ rubric ที่ประเมินงานวิจัยแค่บางส่วนแล้วก็อันนี้ตัวอย่าง rubric ที่ประเมินการทำงานเป็นทีมแล้วให้เขา feedback ค่ะก็ เนี่ยอันนี้เมื่อวานเนาะเขาก็ให้เขาบอกก่อนว่าเฮ้ยวันนี้ครูอยากเห็นหน้าเนาะนำรายงานตัวก่อนถ้าเป็นห้องใหญ่ๆก็จะให้เขาแชทบอกชื่อเขาบอกชื่อเล่นบอกความรู้สึกมีบางคนก็บอกว่าเศร้าเนาะมีบางคนก็คิดถึงแม่มีบางคนก็บอกว่าตอนนี้เฉยๆบางคนง่วงแต่ส่วนใหญ่ง่วงเลยเอาแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเราเช็คชื่อกันเสร็จแล้วถ่ายรูปทำท่าอะไรก็ได้ที่เราสนุกสนานแล้วกรี๊ดหรือทำอะไรก็ได้รูปบอกเขาเลยแล้วเราก็ถ่ายรูปไว้ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ช่วยเหลือเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงในยุคโควิดอย่างเงี้ย นะคะ